วันนี้ ฉันจากพรรณนาเรื่ององค์พระเวสชาดกยกขึ้นเป็นนิทานกับเปียปูนปองไว้ ตามฉันเคยเรียนได้ในสมัยแหล่ต่อวันนาปะเวทเด้อพอบอนปะเวทสิออกจากบ้านกับเมียแก้วมิงมาทิมนะบ่มีหวังดีดีพระเวทยังทางตีนบ่มีสินมีทรัพย์ก็ภาคพ้อยเมืองบ้านนะมาที่นางเป็นคนโอมกันนาแล้วพายางพระเวทอมจารีมาที่ยกยางใหญ่ละตามต้านอยู่บ่เศร้า ถูกบ่มีบอนเว้าละเข้าป่าปะเนจรไก่นครสีพีแม่มาที่ตั้งสะอื่นนะมองขึ้นมาตั้งบ้านมาที่นางน้ำตานังคิดหอดวังวัดแก้วอันเคยได้ว่านั่งนอน นะข้าวเมื่อตากแดดฮ้อนในเศร้าหมกกกะเดาเอาไม่ต้องมามุงกะนั่งนอนบ่หายอ่อนนะนอนกลางดินกินกลางหญ้าได้เวลาเกิดโศกขึ้นไปโคกค่อยค่อยหนาวสบานนะว่าสันกายน้อยอยู่ นะ เอากว่าเจสิงเสียสร้างกลางไปนอกในป่าพระเวทจากเมืองมาบ่มีบอนสิเว้ามาที่เสาดอกมนมองนะพระเวทเว้าต่อน้องให้เจ้าคอยอดสาวเดือคำก้าวเมื่อกำเมามีถอยโคนไปตามเรื่อง กำมันยังบ่ทันเสียงให้ทนไปสากรล่างเตือบุญขาดได้สิโง่คงสู่นครนะสื่อว่าความทุกข์อ่อนนั้นเป็นสิ่งธรรมดาคนเกิดมาต้องมีทุกข์ก็หลีกหนีบ่มีได้ ว่าแล้วพาเมียไทยบูปะเล่าลอดปะไรบูปะไปลอดปะแต่ละแลจองซองแต่เมือง นะเมื่อนั้นตัวเข้าเบื้องสุวรรณคีรีขามนาทีบังใสนะขามเมียวละหันไหว ส่องกันหาจารีได้ละเห็นบุญแนววอนแนวเห็นหมากแซวและหมากตองละสองน้อยดอกแก้วกิน นะกำเว้นยังบ่ทันเสียนสงสารศาสตร์ทั้งสองน้ำตาไหลน้องน้องแม่วัที่ตั้งไง เดินทางไกลอิดลายทั้งสองบุตรตาเจ้าพันมาวอนแนววิทจากกำแพอแล้วละสองน้อยดอกแก้วน้ำนะ เมื่อนั้นตัวเข้ากามเจตราชนครหลวงภักษราแลเมืองกะบ่เครื่องกำมอนนะชาวนครไปพ่อนั้นทุนองค์ผู้วานาถพระเจ้าเจตราชได้ออกมาตอนว่ารับรองนะพระเวทเนาโยอันขึ้นหนึ่งก็เลยกายไม่ได้ก็วงโกฏละปาอิมมาพันกวง ประชาชนทั้งค่ายละลูลามตามทรงองค์พระเวทตอนเท้าว่ามีเงดอกเอาอย่าง นะพระเจ้าเจตราชตั้งละนายด้านรักษาการคือนายพันเจตบุตรรักษาการนอกทั้งนั้นนะไปผู้เดินดงเขาว่ามีสารไม่ออกบอกว่าไปบ่ได้ละตั้งนั้นจงระวัง นะเขาจึงตั้งเสือให้ขันธมาดวงหอมไก่อยากภูเขาหอมกะบ่หอมบ่น้อย ไปถึงศีสาซอยมุจลินบนหินแตงเสาเวียงพักอย่างละเข้าหน่อยนึงก็กาย ต่อแต่นั้นถึงสาโบขอละนี้เจ้าก็ตีลงมาก็แต่งเปียงสลาไว้ พระเวทเดินใบพ่อละลาสินทรงผนวดความมาที่นาดน้อยรักษาแก้วดอกนาสิน อันมาสีทั้งนั้นพฤติการเดินป่ามีกระเสือกระซาเวลาเก่าได้คอยถึง ได้มากไม่ละกับเต้าอาสมกับมาสมบุตรตาละอยู่ของก้อยทามาที่พ้อยเมืองบ้านละเจ็ดยันเป็นขนาดบ่มีผู้พญาไทยกันมาต้องได้ยังใด มันก็อวสานสินวันนาปาเวทกันสีโยติกาปะไก สิลงนี้ ก่อนนาม สัตว์ไทยโย โอ้ ยน้อย โอ้ยน้อง